ครับกลับเข้าสู่ Music Impression นะครับ อยู่กับพี่สามาริสาสุโกศลดลภักดี <laughs> เรียกพี่เต็มเลย
อืม
นะครับ <laughs> เดี๋ยวกันสามีพี่มาต่อว่าผม
ค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อ
<laughs> แซวเล่น
สามีพี่น่ารักมากค่ะ
ครับพี่ มา Music Impression เนี่ยพี่สาต้องคุยกันเรื่องดนตรีครับพี่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็ความเป็นมาทางดนตรีของพี่สาครับ
ก็เหมือน
ผมทราบว่าพี่สาเนี่ยครอบครัวดนตรีนั่นแหละนะครับ
เมื่อกี้พี่นั่งฟังท่านอื่นๆที่อัดมาก่อนพี่ทุกท่านพูดเหมือนกันหมดเลยนะคะว่าอยู่ในสายเลือดอยู่ในเป็นวิญญาณแล้วก็
ครับผมครับ ครับ
ร้องเพลงมาตั้งแต่เล็กก็พี่ก็คล้ายๆกัน
ครับ
สมัยก่อนแม่พี่ก็พี่เป็นลูกสาวคนโตแล้วก็ร้องเพลงได้เต้นรำได้แม่ก็ให้พี่จับพี่
ครับครับ
ขึ้นเวทีตั้งแต่อายุ3 ขวบ4 ขวบ5 ขวบถือเห็นไมค์ไม่ได้ต้องวิ่งจับไมค์ร้องอะไรเงี้ยแล้วก็แม่พี่ก็เล่นเปียโนแล้วพี่ก็ร้องแล้วก็ประสานเสียงกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อืม
พี่ก็ถูกผลักดันให้ขึ้นเวทีตั้งแต่เด็กเลยเงี้ย
ครับ
แล้วก็ ตอนโตขึ้นก็ไปฝึกร้องเพลงประสานเสียงในคอรัสนะคะ
ครับ ครับ
เป็นจริงๆจังๆเลยร้องพวกเพลงคลาสสิกอะไรประสานเสียงแบบ
อืมอืมครับ
เขาเรียกอะไรจำไม่ได้นานแล้วคือก็เลยมีประสบการณ์ในเรื่องของการร้องประสานเสียงอะไรพวกนี้
มีทักษะกับเรื่องใช่
แล้วก็ พร้อมกันนั้นก็เล่นละครเพลงชอบเป็นชีวิตจิตใจ
ครับ
<laughs> ค่ะกลับมา เมืองไทยก็ได้เล่นละครเพลงด้วยแล้วก็ ร้องเพลงแจ๊สเพลงหลายๆแบบคือร้องไม่หยุดนะคะ
ครับ ครับ
พร้อมกันนั้นก็ทำงานคู่ขนานไปด้วยกัน
อืมพี่สาอยู่เมืองไทย
ค่ะ
นานขนาดไหนครับแล้วไปเรียนต่อไหมครับ
อ๋อก็อยู่ถึงประมาณอายุ15แล้วไปเรียนนะคะ
อยู่ อืม
กลับมาก็24 25
ครับ ตอนนั้นตอนช่วงก่อนจะไปเมืองนอกเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยพี่สาก็เริ่มเล่นดนตรี
ใช่ใช่ก็เต้นดนตรีร้องเพลงเล่นละครเพลงร้อง
เริ่ม ตั้งแต่เล็กๆเลยใช่ไหมครับ
<laughs> แบบ
อืม
ค่ะก็
เพราะพี่ไอดลชัยครับพี่ไอบอกว่า
ใช่
กับพี่สาเนี่ยคือเล่นกันตั้งแต่
อ๋อใช่ตอนนั้น
พี่สาอายุสิบ
พี่15พี่ไอไม่บอกพี่ไอก็ไม่ว่าตอนนั้นพี่ไออายุเท่าไหร่ก็แล้วกัน
ฮะ พี่ไอเขาบอก20 <laughs> บอกพี่สาอายุ14ก็
<laughs> โอเค <laughs> โอเคประมาณนั้นนะคะจนเข้าขากันดีมากเลยแล้วก็จับคู่กันร้องคู่กันมาตลอดจนคนเขาคิดว่าเราเป็นแฟนกันอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ ครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs> แล้วมีคอนเสิร์ตทุกปีใช่ไหมครับพี่
มีทุกปีค่ะก็ตอนนี้คุณแม่คุณกำมลาสุโกศลนะคะท่านก็จัดคอนเสิร์ตการกุศลทุกปีเป็นเวลา
ครับ อืม
เกือบจะ30กว่าปี 30 กว่าปีแล้วนะคะที่ตอนนี้ก็จัดที่โรงแรมเดอะสุโกศลที่พญาไทของครอบครัวค่ะ
ครับครับ ครับ ครับ อืม
แล้วก็หารายได้ให้กับมูลนิธิ เด็กพิการโรคกะโหลกศีรษะกับใบหน้านะคะของ
อืม
สภากาชาดไทยนะคะจัดให้ทุกปีเลยนะคะ
อืม ครับ ก็คือคอนเสิร์ตเนี่ยคือเรา นำเงินมอบให้กับการกุศลเลย
ใช่ใช่ค่ะใช่แล้วก็มีแฟนเพลงมาเยอะแยะเลยลูกค้าโรงแรมก็มาเยอะแยะเลยเป็นอะไรที่เป็น
นะครับโอ้โห ครับ
เหตุการณ์สำคัญของปีของชีวิตเราอะ
ครับ
ชีวิตเพลงร้องเพลงของพวกเราเพราะว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสร้องเพลงที่ไหนสักเท่าไหร่นะคะ
ในทุกปี อืมนะครับก็มีคอนเสิร์ตนะครับทุกปี
ใช่
ได้ขึ้นคอนเสิร์ต <chuckles>
ปีละครั้งคือถ้าแม่ไม่จัดนะพี่ไม่มีสิทธิ์ร้องเพราะว่าพี่ไม่ค่อยพี่เหนื่อยพี่ไม่ค่อยชอบจัดมันเครียดอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่พี่จัดแล้วก็พี่ก็มีหน้าที่ร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ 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 อืมเพราะพี่สาก็งานเยอะอยู่แล้วครับ
ใช่
นะครับ
ค่ะค่ะ
ก็หาเวลาลำบากนิดหนึ่งนะพี่นะ
ใช่เพราะว่าตอนที่พี่ร้องเพลงสักวันหนึ่งเนี่ย ก็เพลงนั้นโด่งดังมากแล้วพี่ก็ได้รับเชิญไปร้องรับจ้างไปร้องเยอะแยะเลยสักพักหนึ่งเนี่ยพี่ต้องบอกว่า
ครับ อืมๆๆ
<laughs> พี่ต้องบอกตอนนั้นผู้จัดการนะบอกพี่รับไม่ไหวแล้ว <laughs> จริงๆเพราะว่าเวลาขึ้นเวทีทีมันต้องแต่งหน้าทำผมมันต้องไปหาเสื้อผ้ามันต้องลดความอ้วนแล้วก็พร้อมกันนั้นเรามีหน้าที่
อาครับ
พี่บริหารโรงแรมให้กับครอบครัวตอนนี้มี 5โรงแรม
ครับ ครับ อืมครับ
มันก็ สักพักหนึ่งมันไม่ไหวจริงๆค่ะ
อืม
ก็เลยสักพักพอเราเริ่มไม่ไปร้องเขาก็ไม่เชิญ <laughs> เขาก็ไม่ชวนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ยังมีความสุขกับการร้องเพลงอยู่ค่ะ
ครับแต่เพลงนี้ดังจริงนะครับพี่
ใช่ค่ะค่ะ
นะครับดังมากแล้วก็เพลงเพราะจริงๆครับแล้วก็เสียงพี่สาก็เพราะมาก
คุณบอยเป็นคนเขียนนะคุณบอย
ครับ
ปัวเสียพงษ์เป็นคนเขียน
ครับผมโอ้โฮคุณบอยก็โด่งดังในเรื่องของการเขียนเนื้อเพลงเพราะอยู่แล้วนะครับ
ใช่ ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็ทำเพลงแบบออกมาได้ซึ้งกินใจ
ใช่ใช่เขามีความมีพรสวรรค์มากสุดๆเลย
จริงๆนะครับคือ ครับ พี่สาบอกว่าเพลงนี้นี่จริงๆประกอบละครก่อนใช่ไหมครับพี่
ใช่ชื่อพี่จำได้แล้วชื่อใยเสน่หาเป็นละครช่องสาม
อืม
รู้สึกคุณหน่องอรุโณชาจะเป็นผู้กำกับหรือโปรดิวเซอร์นะอะไรเงี้ย
ครับครับครับ
แล้วก็ ตอนนั้นก็ดังมากแล้วพี่ก็ไม่นึกพี่นึกว่าไม่นึกว่ามันจะดังเลยนะคะพี่ก็ร้องร้องร้องเสร็จพี่ก็กลับบ้านไปตอนนั้นลูกยังเล็กๆแล้วก็ไม่รู้สึกไม่คิดเลยไม่คาดฝันเสร็จแล้วก็ไปไหนไม่รู้ไปต่างประเทศกลับมาเนี่ยโอ้โหแบบดีเจโทรมาพี่ก็ตกใจ
ครับ อืม
ก็เป็นอะไรที่ ประสบการณ์ชีวิตนะที่เราไม่ได้คาดฝันแล้วก็เราก็ขอบคุณที่มันเกิดขึ้นนะคะไม่งั้นเราก็ไม่มีสิทธิ์ได้เป็นที่รู้จักเลยนะเพราะเราไม่ได้ร้อง
ครับ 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 อืม
mainstream ใน mainstream วงการเพลงใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
พี่ก็ต้องขอบคุณคุณบอยนะคุณหน่องอรุโณชาด้วยที่ให้โอกาสแล้วก็หลังจากนั้นเมื่อประมาณ2-3ปีที่แล้วหนัง
อืม ใช่
เรื่องอะไรนะคะ
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักโอ้โฮ
ใช่ นั่นก็อีกก็เอาเพลงพี่ไปประกอบอีกคนก็เพลงนี้ก็เลยฮิตอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีใครรู้จักพี่เลยค่ะ
ดังมากครับพี่ แต่ถ้า search เพลงนี้ปุ๊บจะขึ้นชื่อพี่ก่อนเลยนะ
ไม่มีใครรู้จักเลย เขาจะรู้จักแต่เพลงก็ไม่เป็นไร
อา
<laughs> ก็ดีแล้วพี่ได้ไม่ต้องแต่งหน้าทำผมเวลาออกไปช้อปปิ้งเสาร์อาทิตย์เนาะ
<chuckles> ครับ <laughs> โอ้โฮพี่สาไม่ต้องแต่งแล้วพี่ <laughs> ครับพี่
อืม <laughs> ขอบคุณต้องอ่ะ ค่ะ
กลับมาเรื่องดนตรีนิดหนึ่งครับพี่ก็
อืม
ตอนที่พี่สาไปเรียนต่อเนี่ยพี่สายังได้เล่นดนตรีไหมครับที่เมืองนอกกับเพื่อนๆตลอดเวลา
ค่ะ อ๋อตลอดเวลาแล้วก็พี่ก็ร้อง พี่ร้องเพลงวง a cappella ประสานเสียงแบบ
อ๋อ a cappella กับเพื่อนๆใช่ไหมครับ
ปุ้มปุ่มปุ้มปุ้มอะไรพี่ก็เป็นคน arrange เพลงแล้วพี่ก็กำกับอะไรเงี้ยแล้วก็ ที่ Barnard ซึ่งอยู่ใน เป็นส่วนหนึ่งของ Columbia University ที่นิวยอร์กซิตี้แล้วพี่ก็ไปร้องในเขาจะมีแบบ
ครับ ครับ
Coffee House แถวนั้นนะพี่ก็ไปร้องเพลงพี่ก็
อืม ครับ
เอาเพลง บางทีก็ a cappella เราเล่นเปียโนร้องเพลงไม่ได้ในเวลาเดียวกันค่ะทำไม่สามารถทำได้ค่ะเคยแล้วล่มเลยค่ะ
อืม
ก็เลยไม่ทำอีกก็เลยเอาเทปเอา backing track ไปเปิดแล้วพี่ก็ร้องเพลงแล้วก็มีคนมานั่งดื่มกาแฟนั่งซินเธียนิกสันนะคะที่เป็นดารา
อาครับ ครับครับ
หนังเรื่องอะไรนะ ดังมากซินเธียนิกสัน
อา
จำไม่ได้เป็นหนังทีวีดังเขาก็มาฟังพี่นะเขาเรียนอยู่เราเรียนอยู่ด้วยกันตอนนี้นะ
ครับ ครับ อืม
แล้วพี่ก็เอาเพลงไทยไปร้องเขาก็ไม่รู้หรอกพี่ร้องเก่งหรือไม่เก่งเพลงไทยแต่พี่ก็เอาไปให้ร้องให้เขาฟัง
พี่พี่ร้องเพลงอะไรครับเพลงไทยตอนนั้น
เรียมอ่ะอย่าให้พี่ร้องตอนนี้นะคะพี่กะว่าพี่หลอกฝรั่งได้
เรียม <chuckles>
<laughs> พี่ก็ร้องแต่จริงๆพี่ร้องไม่ได้นะคะเพลงไทยแบบ
เพลงเรียมคือเรียมเหลือทนแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
แล้วก็พี่ก็ไปเรียนที่นิวยอร์กเพราะว่าพี่ชอบละครเพลงมากพี่ก็ไปฝึก dance ไปฝึกอะไร
ครับ
แล้วก็ สักพักพี่รู้ตัวเองว่าพี่ความสามารถสู้เขาไม่ได้แล้วไม่มี fight ไม่มี
อืม
fighting spirit Broadway อ่ะมันต้องสู้อ่ะนะ
อืมๆครับครับ
แล้วพี่ก็พี่รู้เข้าใจรู้จักตัวเองว่าพี่ค่อนข้างจะเงียบเงียบเรียบร้อยอย่างเงี้ยนะ
อืมครับ
แล้วก็ คงเราคงไม่มีความสุขในโลกแบบนี้ใช่ไหม
ครับ อืม
พอกลับมาเมืองไทยเนี่ยก็ตอนนั้นแม่สร้างโรงแรมอยู่
อืมครับ
ให้พี่มาช่วยกิจการพี่ก็โอเคโอเคเราก็เรียนตอนนั้นเราไม่ได้เรียนธุรกิจนะแต่ว่าเรากะว่าถ้าพี่ชอบเนี่ยถ้าทำธุรกิจเราชอบพี่จะกลับไปเรียนต่อได้มาช่วยแม่แล้วก็คือติดพันพัวพันมาจนทุกวันนี้พี่เป็นลูกสาวคน
ครับ อืม
มีสี่คนลูกๆพี่คนโตพี่ก็ทำมาจนทุกวันนี้เลยค่ะ
ครับ
น้องๆพี่ก็ไปร้องเพลงไปเล่นหนังใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็มีน้องสาวทำการเงินนะคะ
อืม
จนวันนี้เราเปิดโรงแรมเราทั้งหมด5โรงแรมพี่ก็บริหารโรงแรมให้คุณแม่แล้วก็โชคดีพูดเยอะไปแบบนี้
ครับ อ้าวไม่ครับ <chuckles>
โอเคโชคดีตอนนั้นพี่กลับมาเนี่ยคือเราก็เพราะทำธุรกิจของครอบครัวเราก็เลยมีโอกาสไปเล่นละคร
ครับ อืม
ของหม่อมน้อยนะคะชื่อเป็นแฮมเล็ตเป็น
ครับ
musical แล้วก็มีคุณศรัณยูเล่นเป็นแฮมเล็ตพี่เป็นโอฟิเลีย
อืม
ก็เป็น musical นะแล้วก็เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็เล่นเรื่องจุมพิตใยแมงมุม
อืม ครับ
ของคุณยุทธนามุกดาสนิทแล้วพี่เล่นเป็นแม่อะไรเงี้ยก็คือมีกิจกรรมตลอดอะค่ะเรื่องดนตรีนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม
จนลูกโตขึ้นพี่ก็มันก็ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยนะอายุเลย
ครับ
<laughs> ก็เลยซาซาแล้วเสร็จแล้วก็มีสักวันหนึ่งเนี่ย อ่าค่ะค่ะ
<chuckles> ครับ
ก็
คือโรงแรมที่พี่สาบริหารอยู่คือเดิมเนี่ยเดิมเป็นสยามซิตี้ใช่ไหมครับคือตั้งแต่สมัยก่อนผมเคยไปนั่งฟังพี่จู๊ด
ใช่ ใช่พี่จู๊ดยังเล่นอยู่นะคะ
ยังเล่นอยู่ยังเล่นอยู่เหรอครับแต่พี่จู๊ดไม่เล่นไปพักหนึ่งแล้วนะผมเคยไป
ยังเล่นอยู่เลย เล่นเล่นค่ะอาจจะไม่ทุกวันแต่ว่าก็เล่นอยู่แล้วก็บางทีก็ลูกชายก็มาเล่นแทน
กลับมาเล่นแล้ว อ๋ออาจจะเหลือ อ๋อลูกชายมาเล่นแทนใช่ไหมครับเพราะเมื่อก่อนพี่จู๊ดเล่นทั้งกลางวันกลางคืน
ฮ่าฮ่า ใช่พี่จู๊ดก็เป็น accompany แม่พี่ในคอนเสิร์ตทุกปีเลย
ครับ ครับผมเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยสมัยผมยังเล่นดนตรีอยู่นะครับกลางคืนเนี่ยบางทีเล่นที่โรงแรมเลิกเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้ามีเวลาก็จะแวะไป
ฮ่าค่ะ ฮ่า อ๋อ เออพี่จะบอกอะไรเล่าให้ฟังมะ
แอบฮะ
ไปแอบฟังพี่จู๊ดใช่ไหม
ก็ไปเยี่ยมเขาครับเคยไปเจอพี่จู๊ดอะไรเงี้ย
อ๋อพี่เคยร้องพี่เลยเคยร้องแบมบูบาด้วยนะ
จริงไหมครับพี่
ตอนอายุ 20
โอ้โฮร้อง Bamboo Bar เลยครับพี่โอ้โฮเยี่ยมเลยครับพี่
แบมบูบาร์ค่ะ จำได้เงินเดือนอาจจะ15,000หรืออะไรอะ
นี่กี่ปีแล้วครับพี่
15,000อ๋อตอนพี่ไม่ถามได้ไหมไม่บอกได้ไหม
โอ้ถ้า
สักพักใหญ่แล้วค่ะ
โอ้
เออ แบมบูบาร์ที่โรงแรมออเรียนเต็ลนะคะ
ถ้าครับผมครับผม ผมเคยเล่นอยู่ห้อง Normandy ข้างบนครับ
อ๋อพี่เล่นข้างล่างห้องเรามาที่พี่คุณยุทธนาใช่ไหม
ครับ ใช่ครับตอนนั้นพี่ยุทธเกษียณไปแล้วครับ retire ครับ
อ่า อ๋อพี่ก็รู้จักกับคุณยุทธนาแล้วก็ทักทายกันแล้วก็รักใคร่กันนะคะอ่า
ครับ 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 อ๋อเพราะว่า Bamboo Bar เนี่ยเป็น <tsk> แหมเป็นคลับแจ๊สเป็นบาร์แจ๊สแบบ
อ่า
ที่ผมคิดว่าแบบในเมืองไทยถือว่าเป็นตำนานนะฮะแต่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีคนรู้จักมาก
อืมอืมอืม
นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นวงสังคมอีกระดับเนี่ยจะทราบว่าที่เนี่ยมีนักร้องแบบเก่งๆอุพิสารต้องไม่ธรรมดาพี่ร้องที่นั่นได้
อืม ไม่รู้ตอนนั้นพี่ก็เขาอาจจะคิดว่าเด็กไฮโซอะไรอย่างเงี้ยไปทำข่าวอะไรไม่แน่ใจนะ
ไม่ธรรมดานะครับ อ๋อ เพราะที่นั่นนักร้อง import ทั้งนั้นเลยครับพี่
อ๋อค่ะตอนนั้นอืม
นะฮะเก่งๆทั้งนั้นเลยครับแล้วก็วงก็
อ่าฮะ
คือถือว่าเป็นวงแจ๊สที่แบบดีที่สุดในเมืองไทยนะผมว่าที่น่านะครับ
ใช่ ใช่ใช่พี่ไม่แน่พี่จำไม่ได้ใครเล่นเปียโน
อืม ครับ
จำไม่ได้จริงๆอาจจะคุณแพทพี่แพทศิวรักษ์จำได้ไหมรู้จักไหมคะ
มีพี่แป๊ะมั้งครับ
เออพี่แป๊ะอ่าฮะเอออ่าฮะ
ใช่ครับพี่แป๊ะไปเล่นอยู่หรืออะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ่า
นะฮะช่วงนั้นนะครับแล้วก็มี Eric Rosser ก็เคยไป
อ๋อเอริกวอ sorry
ใช่ครับเคยไปเล่นอยู่แต่ตอนนี้คงไม่ได้เล่นแล้ว
<laughs> อาจจะอยู่ใน <laughs> ไม่เป็นไรเราไม่พูดเนาะ
<laughs> ครับ
โอเค
ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับพี่สาต่อนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
เออ